เมื่อพูดถึงปัญหาอาการอ่อนเพลียในยุคที่เราเติบโตไปด้วยความเครียด และความรีบร้อน ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าพิศวง และเป็นปัญหาที่มากมายของคนในยุคใหม่ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าตื่นมาแล้ว ก็รู้สึกเหนื่อย หรือว่าเหนื่อยแล้วก็ตื่นก็อาจเป็นเพราะอาการอ่อนเพลียนี้แหละ แต่อย่ากลัวเพราะมีวิธีที่ช่วยลดอาการอ่อนเพลียได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือการรับประทานอาหารที่เหมาะสมวันนี้เราจะพาคุณไปเปิดเผยรายชื่ออาหารที่ช่วยลดอาการอ่อนเพลียได้อย่างดีงาม แต่ก่อนอื่นอาจจะมีคนถามว่าอาการอ่อนเพลียนี่คืออะไรกันแน่ อาการอ่อนเพลียเกิดจากการไม่ได้พลังงานเพียงพอในร่างกายทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า และไม่มีความสดชื่นในการทำงาน ก็เหมือนกับเครื่องจักรที่ไม่ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมตามเวลา จึงเกิดอาการทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็มาดูว่าอาหารที่ช่วยลดอาการอ่อนเพลียมีอะไรบ้างนะ 1. กล้วย กล้วยเป็นแหล่งพลังงานที่ดีและร่างกายซึมซับได้อย่างรวดเร็ว มีคาร์โบไฮเดรตสูง และวิตามิน B6 ที่ช่วยเปลี่ยนอาหาร ให้เป็นพลังงาน ยังมีโพแทสเซียมที่ช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานดียิ่งขึ้น นี่คืออาหารที่คุณควรกินในช่วงกลางวันเพื่อสู้กับความอ่อนเพลีย 2. ควินัว ควินัวเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ซึ่งช่วยให้พลังงานที่สม่ำเสมอนอกจากนี้ยังมีไฟเบอร์ และโปรตีนสูงทำให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้น และลดความอ่อนเพลียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยังมีธาตุเหล็กแมกนีเซียม และวิตามินบีที่ช่วยในการผลิตพลังงานอีกด้วย 3. ผักโขม ผักโขมเป็นผักใบเขียวที่มีธาตุเหล็กและแมกนีเซียมมาก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงและช่วยในการขนส่งออกซิเจนไปยังเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆของร่างกาย ดังนั้นการรับประทานแมกนีเซียมจากผักโขมจึงช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานดียิ่งขึ้น และเป็นอาหารลดอ่อนเพลียที่ไม่ควรพลาด 4. ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเป็นแหล่งขุมทรัพย์ของกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ช่วยลดการอักเสบ และปรับปรุงการทำงานของสมอง ยังมีโปรตีนที่ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่และเป็นแหล่งพลังงานชั้นเลิศการรวมกันของโอเมก้า 3 โปรตีน และวิตามินบีในปลาแซลมอนทำให้กลายเป็นอาหารลดอ่อนเพลียที่อร่อย และมีประโยชน์ 5. อัลมอนด์ อัลมอนด์เป็นอาหารที่มีสารอาหารมากมาย มีไขมันดีโปรตีนไฟเบอร์ และแมกนีเซียมเหล็ก และวิตามินอ ี ซึ่งช่วยในการควบคุมการใช้พลังงานของร่างกาย และส่งเสริมการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดแดงการรับประทานอัลมอนด์สักกำมือ จึงช่วยลดความเหนื่อยล้าได้อย่างดี 6. กรีกโยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตเป็นอาหารที่มีโปรตีนมาก มีโปรไบโอติกแคลเซียม และวิตามินบี ซึ่งช่วยในการซ่อมแซมและฟื้นฟูกล้ามเนื้อแคลเซียม ช่วยควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้อ และโปรไบโอติกในโยเกิร์ตช่วยให้ลำไส้แข็งแรงทำให้ระดับพลังงานที่เพิ่มขึ้น 7. ดาร์กช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตไม่ได้มีดีเพียงแค่รสชาติ แต่ยังเป็นแหล่งของสารประกอบธรรมชาติ ที่ช่วยเพิ่มระดับพลังงานได้ด้วยมีสารต้านอนุมูลอิสระ และฟลาโวนอยด์ที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด และเสริมสร้างการตื่นตัวยังมีคาเฟอีน ที่ช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าของร่างกายด้วย 8. ชาเขียว ชาเขียวเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และคาเฟอีน ที่ช่วยเพิ่มพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรวมกันของคาเฟอีนกับ L-theanine ในชาเขียว ช่วยให้รู้สึกตื่นตัวและมีสมาธิมากยิ่งขึ้น แต่นี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น การรับประทานอาหารในปัจจุบันอาจไม่เพียงพอหรือต้องรับประทานในปริมาณมากทำให้ได้รับแคลอรี่เกินจำเป็นถ้าคุณอยากบรรเทาความอ่อนเพลียแบบเห็นผลชัด ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจหาสาเหตุ และรักษาอาการอ่อนเพลียได้อย่างตรงจุด และนี่คือคำถามสำหรับคุณ คุณเคยพบปัญหาอาการอ่อนเพลียบ้างหรือเปล่า คุณมีวิธีการบรรเทาอาการอ่อนเพลียอย่างไรบ้าง มาฝากความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ค่ะ